สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสนรายงานข่าวเด่นประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดอบรมเกษตรกรโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer ครั้งที่สอง โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมศึกษาดูงานจำนวน สิบ รายณ สวนผักลุงคล่องเกษตรอินทรีย์หมู่ที่ สี่ ตำบลควนขนุน อำเภอเขาชัยสน โดยมีนายคล่องนินปักษาเจ้าของสวนผักลุงคล่องเกษตรอินทรีย์ร่วมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการสวนที่ดี อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมโฟกัสกรุ๊ปเพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ไม้ผล ระดับอำเภอ ครั้งที่หนึ่ง เพื่อประเมินข้อมูลการออกดอก ผลผลิตในระดับอำเภอ เพื่อเป็นข้อมูลเทียบเคียงประกอบการจัดทำข้อมูลเอกภาพ เพื่อนำไปวางแผนการดำเนินงานบริหารจัดการผลไม้ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงติดตามเยี่ยมเยียนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้นการประกวดอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน ส่งนางชวีวรรณบุญขวัญอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหมู่ที่สองตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนเข้าประกวด